สวัสดีครับเพื่อนๆ ฮัลโหล test test F C ได้ยินชัดเจนไหมครับ ชัดเจนนะครับ เมื่อนี้ผมได้ลงคลิปแบบนี้ก็คือ ผมมีเหตุการณ์สำคัญนะครับ จะได้มาบอก F C นะครับ เกี่ยวกับ ฝ้านะครับ ฝ้าผ่านะครับ กับอุปกรณ์สื่อสารของเฮานะครับ ขอให้ F C ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ เพราะว่าอาจจะมีประโยชน์นะครับ ก็คือเป็นแบบนี้นะครับ F C คงจำได้ว่า ผมลงคลิปคลิปสุดท้าย ตอนที่ว่า ผม เหยียบสายไม้แม่นบ่ครับ สายไม้ขาดแล้วผมก็บ่ได้ลงอีกเลย เว้นมาสามมื้อนะครับ แล้วก็โทรศัพท์ผมก็บ่ได้เบิ่ง ที่ผมหายหน้าหายตาไปผมบ่ได้เบิ่งเพื่อนๆนะครับ บ่ได้เบิ่งเพื่อนๆช่องต่างๆนะครับ ที่ว่า เคยเบิ่งนะครับ ที่ว่าเคย ชมเคยหยังนะครับ กับ YouTube หลายๆอย่างนะครับ ผมผมบ่เคยได้เบิ่งบ่ได้เบิ่งเลยนะครับสามมื้อนะครับ โทรศัพท์ผมปิดนะครับ ปิดตายเลยนะครับ เพราะว่ามีปัญหานะครับ ผมก็สิเล่าปัญหาให้ฟังก็คือ หลังจากที่ว่าผมเหยียบสายไม้ เก่าขาดแล้วนะครับ ผมก็บ่ได้ลงแล้วผมก็สั่งตัวใหม่มานะครับ ที่นี่ผมก็สั่งตัวยาวเลยนะครับ เพราะว่าผมสิได้ขึ้นต้นไม้แล้วก็ได้คุยกับ F C นะครับ ง่ายๆนะครับ ทางไกลๆเขาก็จะได้คุยนำกันนะครับ ตั้งกล้องไว้ข้างล่างแล้วก็ถ่าย เวลาต้นไม้ตัดต้นไม้ตัดหยังครับ ก็มีประโยชน์นะครับ รับรับได้ไกลนะครับ แล้วที่นี่ผมก็มาเข้าเรื่องปัญหานะครับ คือมื้อนั้นผม หลังจากที่ว่าเหยียบสายไม้เสร็จแม่นบ่ครับ คืนนั้นนะครับ เกิด เวลาประมาณตีสามนะครับ เกิดฝนฟ้าคะนองนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงที่ผมอยู่นี่แหละครับ เกิดฝนฟ้าคะนอง ผมได้เอา ผ้ามาคลุมฟืนไว้นะครับ ตื่นตีสามนะครับ เพราะว่าฝนตกแห้งนะครับ ผมได้เอาผ้า ผ้ายางผ้ายาง แล้วก็โล่งเตานะครับ พอดีตรงนี้ผมคลุมก่อนนะครับ หลังจากนั้นผมไปคลุมอยู่โล่งเตาอยู่ข้างในนะครับ พอคลุมเสร็จ คลุมบ้านเสร็จนะครับบ่แม่นคลุมเสร็จ คลุมบ้านเสร็จ เกิดฟ้าผ่าลงมาครับ เปี้ยงดังอยู่แถวนี้แหละครับ ดังอยู่ด้านหลังผมนี่แหละครับ ใกล้ๆเลยนะครับ ดังแห้งไกลๆผมจนผมจนหงายนะครับด้าน ผมจนหงายหลังนะครับอยู่ข้างพุ่นนะครับ นะครับเราหลังจากนั้นผมก็เลยนึกขึ้นได้ว่าผมชาร์จโทรศัพท์ไว้นะครับเพราะว่าแบตมันเบิดพอดีนะครับในเครื่องนะครับแบตเบิด ผมก็เลยแลนเข้ามานะครับไฟฟ้าก็ดับเบิดดับวูบเบิดเลยนะครับดับ ผมก็แลนเข้ามามาเบิ่งโทรศัพท์ผม ผมก็รีบถอดที่ชาร์จแล้วผมเลยเปิดเครื่องนะครับเปิดเครื่องผมก็ดีใจว่าเออเปิดได้ปกตินะครับ พอเปิดได้ปกติผมก็ดีใจเออโทรศัพท์ผมบ่เป็นหยังอีหยังก็บ่เป็นหยังนะครับสำรวจเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านก็บ่เป็นหยังนะครับ หลังจากนั้น ตื่นเช้ามานะครับ นะครับหม้อแปลงตัวนี้ หลังจากที่ว่าไฟฟ้าดับนะครับ ไฟฟ้าเพิ่นมาเฮ็ด หม้อแปลงใหม่หม้อแปลงมามามาต่อสายต่อหยังนะครับหลังจากที่ว่าไฟฟ้าดับ ไฟฟ้าหม้อแปลงหม้อนี่เริ่มไฟลุกขึ้นบึมบึมบึมเลยนะครับ เกิดระเบิดนะครับ หลังจากนั้นก็ว่าเออ เป็นเพราะฟ้าผ่าเมื่อคืนนี่นะครับเหตุให้ไฟบ่มานะครับ แล้วเข้าเรื่องนะครับเกี่ยวกับโทรศัพท์ผมนะครับ โทรศัพท์ผมมีปัญหานะครับก็คือเป็นแบบนี้นะครับ ชาร์จไฟเขาแล้วนะครับ นะครับตอนนี้นะครับมีอาการแบบนี้นะครับชาร์จไฟเขาเต็มแล้วนะครับ พอถอดเสร็จก็ใส่งานนะครับใส่งานปกติพอใส่งานปกติเสร็จ เขาเกิดชาร์จตัวเองครับ ขึ้นขึ้นตัวชาร์จตัวเองขึ้นมาเลยนะครับพอชาร์จตัวเองเสร็จ ผมไม่ได้เสียบปลั๊กชาร์จนะครับแต่ว่าเขาชาร์จตัวเองนะครับขึ้นสัญลักษณ์ชาร์จไฟเขามานะครับ แล้วเขาก็ชาร์จ แล้วที่นี่ ชาร์จนะไฟบ่บ่มีเพราะว่าเขาบ่ได้เอาพลังงานมาจากไหนเขาก็กินแบตตัวเองนะครับ อันนี้ก็คือปัญหานะครับปัญหาโทรศัพท์ผมเกิดอาการแปลกๆนะครับเขากินไฟตัวเองกินแบตตัวเองกินพลังงานตัวเองนะครับ ทั้งๆที่ว่าผมบ่ได้เสียบปลั๊กเลยนะครับ หลังจากนั้นผมก็ใส่แบบนี้มาตลอดก็ชาร์จเขา เขาก็กินไฟตัวเองกินอีกครับ แล้วเดี๋ยวนี้บางที่ก็ชาร์จเขาแน่บ่ชาร์จเขาแน่นะครับเต็มแน่บ่เต็มแน่นะครับพอเต็มเขาก็กินตัวเองแล้วเขาก็ชาร์จตัวเองนะครับ นะครับพอไปชาร์จไฟปกติในบ้าน บางที่ พอชาร์จเขา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็หยุดหยุดการชาร์จแล้วเขาก็มา อยู่จั่งซั้นล่ะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแล้วเขาก็เริ่มกินพลังงานตัวเองนะครับ ผมก็เลยเสียใจนะครับสำหรับโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับ เพราะว่าผมใส่มาหลายปีนะครับ เพราะว่าผมเฮ็ด YouTube มากก็ได้ประโยชน์จากเขานะครับสำหรับรุ่นหยังหรือว่ายี่ห้อหยังผมก็บ่อยากเว้านะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับ ผมก็บ่ได้เว้าให้ฟังนะครับ แต่ว่าผมฮักโทรศัพท์เครื่องนี้ผมที่สุดเลยนะครับ ผมก็เสียใจ ผมก็เลยมาเตือนเพื่อนๆนะครับ เฮาป้องกันได้ก็คือเวลาเฮาเฮาได้ยินเสียงฟ้าฝนคะนองจังซี่เฮารีบถอดปลั๊กออกเลยนะครับบ่ต้องชาร์จหรือว่าปิดเครื่องไปเลยนะครับ ปิดเครื่องโทรศัพท์เฮาอันนี้คือผมได้มาบอกนะครับ ครับ แบบนี้นะครับ เหตุการณ์หลังจากนี้ผมก็สิหาเครื่องใหม่มาใส่แทนเครื่องเก่านี่นะครับ แล้วก็สิได้ลง YouTube แล้วก็สิได้เบิ่งเพื่อนๆติดต่อกันตอนนี้ผมก็ขาดขาดเขินๆแน่นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆเข้าใจผมนะครับ เพราะว่าผมบ่มีโทรศัพท์ที่ที่เอามาแทนเครื่องเก่าได้อยู่ตอนนี้นะครับ ผมกำลังหาอยู่นะครับกำลังเร่งหาเครื่องใหม่อยู่นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับคล้ายว่าเฮาติดค้างกันจังซี่นะครับ ผมก็สิเบิ่งเพื่อนคือเก่าล่ะครับ ก็ขอโทษนะครับเพื่อนๆนะครับ ว่าเออเพราะว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นนะครับ ที่ว่าผมหายหน้าหายตาไปจากช่องนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็อาจสิยาวแน่นะครับก็อันนี้ไม่ผมที่แรกก็สิมาเว้าเรื่องไมค์แหละครับ แต่ที่นี่ก็เลยเว้าเรื่องโทรศัพท์ไปนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับ สวัสดีครับ